Doido, seu maluco! Safado, maluco!
देखो भाई, ओ
วันนี้โอมและเพื่อนจะมาพิสูจน์กันว่าในประเทศอินเดียนั้นจะมีผี Dancing Lady ไหม โอมได้ขับรถตระเวนไปทั่วเมือง ตามข้างทางนั้น เขาก็มักจะพบเห็นกลุ่มวัยรุ่นหลายๆกลุ่มสุมหัวนั่งคุยกันอยู่ และไม่มีท่าทีการปรากฏตัวของ Dancing Lady ที่พวกเขากำลังตามหา จนกระทั่งได้ขับรถมาที่บริเวณหนึ่ง พวกเขาได้เห็นผู้หญิงท่าทางแปลกๆ สวมชุดสีดำขาว หน้าตาดูเหมือนคนไม่ได้อาบน้ำ กำลังยืนอยู่ข้างถนนแบบจึ๋งๆ จากนั้นเธอจึงค่อยๆเดินออกมา และเต้นด้วยท่าทางพิลึกกึกกือ โอมและเพื่อนเดาว่านั่นคงเป็นสิ่งที่พวกเขาตามหา จึงได้ขับรถเข้าไปดูใกล้ๆเพื่อ confirm แต่หญิงสาวที่ดูไม่เป็นมิตร เธอทำท่าว่าจะทำร้ายพวกเขา โอมเลยตัดสินใจขับรถผ่านไปก่อน เมื่อวนรถกลับไปดูอีกครั้ง ก็ยังคงเห็นเธอยืนอยู่ที่เดิม คราวนี้พวกเขาจึงได้ลงจากรถเพื่อเข้าหาเธอ Dancing Lady ยังคงเต้นอย่างต่อเนื่อง และพุ่งเข้ามาหาโอมกับเพื่อนอีกครั้ง พวกเขาจึงรีบขึ้นรถแล้วกลับไปตั้งหลักใหม่
अरे उसको उसके पीछे देखो, पीछे देखो, पीछे देखो भाई, ओ
ทั้งหมดวนกลับมาเป็นรอบที่สาม แต่คราวนี้ก็ไม่เห็นเธอแล้ว จึงได้รีบลงไปสำรวจพื้นที่ เธอได้แอบยืนอยู่ข้างรถของพวกเขา และได้พยายามวิ่งเข้าทำร้ายทุกคนไม่เลือกหน้า โอมกับเพื่อนเห็นดังนั้นจึงวิ่งหนีสุดชีวิต และหยิบขวดเหล้าที่ตกอยู่บนพื้นปาใส่เธอ จากนั้นก็วิ่งหนีต่อ นี่ไล่กันอย่างกับไล่หมาเลยนะครับ
भाई लाइट करना, लाइट करना। ओए भाई हट जा साले, फिर डर नहीं रहा, डर नहीं रहा।
สุดท้ายมันก็ได้หายตัวไป พวกเขาจึงรีบกลับไปที่รถ เพื่อที่จะหนีจากสถานการณ์นี้ แต่แล้วจู่ๆมันก็โผล่มาข้างหลัง แล้ววิ่งตามพวกเขาไม่หยุด โอมและเพื่อนรีบเผ่นขึ้นรถ ขืนอยู่ต่อที่นี่ คืนนี้พวกเขาคงกลายเป็นผีแน่ๆ
ओ भाई अपने पीछे, ओए हसू भाई पीछे लग गया, हसू भाई भगो, हसू भाई हट जा, हट जा, हट जा, हट जा।
วัยรุ่นชายสองคนนี้กำลังเดินทางกลับบ้าน หลังจากพากันเล่นกีฬาเสร็จ แต่เรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นกับพวกเขา ระหว่างที่กำลังเดินออกจากตัวอาคาร ชายหนุ่มสองคนนี้ก็หยอกล้อมองตากันตามประสาเพื่อนรัก เมื่อน้องเสื้อขาวโยนลูกบอลขึ้นลง น้องเสื้อดำคนข้างหลังจึงได้แกล้งปัดลูกบอลทิ้ง เหมือนน้องคนนี้จะโวยวายเล็กน้อย ก่อนที่จะเดินไปเก็บลูกบอลที่ถูกปัดทิ้ง จู่ๆก็มีมือปริศนาที่โผล่ออกมาจากข้างกำแพง ได้ยื่นมาจับแขนของเขาไว้ หนุ่มน้อยแทบช็อก รีบตะกุยตะกายหนี แต่ที่ประหลาดใจมากกว่าก็คือ พวกเขาไม่พบว่าใครยืนอยู่ตรงกำแพงนั้นเลย แล้วมือปริศนานั้นเป็นมือของใครกันแน่ เป็นผมก็ไม่อยู่รอหาคำตอบแล้วนะครับ ซานโดรและเซลซินโยจะมาพิสูจน์สิ่งเหนือธรรมชาติที่บ้านร้างหลังนี้กันนะครับ ว่ากันว่าผู้คนที่ผ่านมาแถวนั้น มักจะได้ยินเสียงกรีดร้อง ดังออกมาจากบ้านแทบทุกคืน ทั้งๆที่มันก็เป็นบ้านร้าง พวกเขาเดินตรงเข้าไปยังบ้านหลังนั้น บ้านไม้ทั้งหลังดูน่าเกรงขาม สีขาวที่ทารอบบ้าน ผสมกับความเก่าของมันในตอนนี้ ก็ดูเหมือนจะถูกทาสีกันไว้ลวกๆ มันอุดมไปด้วยยุงและงูทั่วทุกพื้นที่ระหว่างที่สำรวจอยู่ ทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้น พวกเขาจึงหันไปดูที่หลังคา คาดว่าเสียงมาจากตรงนั้น ซานโดรหยิบเครื่องตรวจจับวิญญาณขึ้นมา เพื่อแกะรอยมันอย่างจริงจัง เขาได้พูดท้าทายให้มันปรากฏตัว แต่ก็ไม่มีวี่แววอะไรเลย
Ô, viado.
จากนั้นทั้งคู่ก็ได้เดินเข้าไปตรวจดูภายในบ้าน ซึ่งมีแค่เพียงโต๊ะและเก้าอี้ตั้งอยู่ ในห้องน้ำเองก็ว่างเปล่าเช่นเดียวกัน พวกเขาเดินลึกเข้าไปในป่า และท้าทายให้มันออกมา และดูเหมือนว่าจะสมใจอยากสักที
P U.
เมื่อส่องไฟฉายไปทั่วบริเวณ แล้วก็ไปเห็นหน้าของตัวอะไรบางอย่าง ที่กำลังหลบอยู่หลังพุ่มไม้ แต่พอมองไปอีกครั้ง มันก็ได้หายไปเสียแล้ว สักพักทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงผู้ชายกรีดร้อง จึงรีบวิ่งออกมาจากป่าแบบไร้นาว
Eu vi, eu vi, vi, vi ele, cara. Cara, vi um negócio ali, cara. Puta que pariu. Meu Deus do céu, tio. Corre, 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 tio.
เหตุการณ์ที่น่าประหลาดใจนี้เกิดขึ้นภายในบ้านหลังหนึ่ง ขณะที่หนูน้อยกำลังเล่นสนุกกับการโยนลูกบอลลงห่วง แล้วก็ได้มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น เมื่อจู่ๆลูกบาสที่วางอยู่บนพื้น มันได้เด้งขึ้นเด้งลงเอง โดยที่ไม่มีใครไปจับมันเลย เจ้าหนูเห็นดังนั้นก็ตกใจร้องเสียงหลง และบอกให้ป้าที่นั่งอยู่ข้างๆรีบดู เมื่อทั้งคู่ได้เห็นความผิดปกติของลูกบาสนั่น พวกเขาจึงรีบวิ่งแจ้นออกไปจากห้องทันที ทีมงานของเมนเดสพากันไปตะลุยโรงงานร้างแห่งหนึ่ง เขาเล่าว่าคนที่มาที่นี่มักจะหายตัวไปอย่างเป็นปริศนาเสมอ วันนี้พวกเขาจึงอาสามาสืบค้นหาความจริง ไม่รอช้าทั้งหมดได้บุกเข้าไปในเขตโรงงานในทันที พร้อมกับอาวุธและอุปกรณ์ครบมือ ข้างในมีเศษซากกระเบื้อง แตกอยู่เต็มพื้นไปหมด พวกเขาจึงได้พากันออกมาตรวจสอบที่ข้างนอก ระหว่างที่เดินไป รับรองว่าวงหินเหล็กไฟต้องชอบที่นี่ เพราะมันเต็มไปด้วยหินเหล็กแล้วก็ไม้
Que susto, tinha um passarinho aqui. Eu acho que as pessoas estão tão assustadas com o...
ไปกันต่อกับคุณจิตดี เมื่อพวกเขาได้เดินเข้าไปที่ห้องโถง ซึ่งมันใหญ่มากเตะตะก้อกันได้ ขณะที่เขากำลังขึ้นไปบนชั้นสอง สิ่งมีชีวิตรูปร่างดูเหมือนคน ก็ได้เดินออกมาจากห้องห้องหนึ่ง มันคลุมหน้าคลุมตาไม่ให้ใครเห็น ในมือถือถุงสีเหลืองและมีดเอาไว้ด้วย มันเข้ามาหาพวกเขาอย่างรวดเร็ว ไม่เกรงกลัวอาวุธในมือของพวกเมนเดสแต่อย่างใด มันไล่ล่าทีมงานให้ออกจากพื้นที่ ทุกคนจึงหนีไม่อยากจะเถียง ไม่รู้ว่าเป็นผีหรือว่าคนติดยานะครับ
Patrick! Olha ele aqui, o safado aqui, ó. Tô doido, sou maluco. Safado, maluco. Galera, tá com a faca maior na mão.
คุณเคยรู้สึกตัวบ้างหรือไม่ ว่าช่วงเวลาที่กำลังนอนอยู่นั้น ได้มีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นกับคุณบ้าง อย่างเช่นชายคนนี้นอนหลับพักผ่อนอยู่บนเตียง ขณะนั้นเองขาของเขาก็ได้ยกขึ้นมา ตอนแรกคนที่เห็นภาพนี้ก็คงจะคิดว่าเขาแค่ละเมอ ถึงแม้มันจะดูแปลกๆอยู่บ้าง แต่คนละเมออะไรก็เกิดขึ้นได้ หลังจากนั้นทั้งตัวของเขาก็ได้ลอยขึ้น เหมือนกับว่ามีใครดึงขาเขาออกมายังไงอย่างนั้น เมื่อเจ้าตัวได้สติจึงดิ้นทุรนทุราย และส่งเสียงร้องดังลั่นไปทั่วทั้งห้อง ก่อนที่ร่างกายของเขาจะถูกปล่อยลงมา เจอแบบนี้คงหลอนไปเป็นชาติเลยนะครับ ฟิลิปชาปิโร ชายผู้ซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน เขามักจะได้ยินเสียงแปลกๆในทุกๆคืน ซึ่งเสียงนั้นมันทำให้เขาเกิดความรำคาญ และสะดุ้งตื่นขึ้นมาทุกที จึงได้ตั้งกล้องวิดีโอไว้ตรงประตู เพื่อเสาะหาต้นตอของเสียงว่ามาจากไหน แล้วกล้องวิดีโอก็ได้บันทึกเหตุการณ์บางอย่างเอาไว้ได้ เมื่อกลางดึก ประตูห้องได้เปิดออกเอง ราวกับว่ามีใครไปเปิดมันออกมา จากนั้นไม่นานบนผนังห้องก็มีเงาตะคุ่มตะคุ่มเดินผ่าน เหมือนจะเป็นพลังงานบางอย่างที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ หลังจากที่เห็นคลิปนี้แล้ว ฟิลิปคงจะหลอนทุกคืนเป็นแน่ การเดินเล่นเพียงลำพังในช่วงกลางดึกแบบนี้ดูจะไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะคุณเองก็ไม่อาจจะทราบได้ว่าคืนนั้นจะต้องเจอกับอะไรบ้าง ชายคนนี้ได้ออกมาเดินเล่นบริเวณป่าใกล้บ้านแต่ก็ต้องพบกับเรื่องน่าขนหัวลุกเมื่อเขาได้เห็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งยืนอยู่ข้างต้นไผ่และกำลังมองมาที่เขาทั้งคู่จ้องหน้ากันอยู่สักพักใหญ่ๆก่อนที่เด็กน้อยจะหลบตัวหายไปช่วงเวลาเดียวกันก็มีตัวอะไรบางอย่างที่ลักษณะท่าทางดูไม่ใช่คนกำลังค่อยๆคืบคลานเข้ามาหาเขาอย่างช้าๆ เห็นแบบนี้เขาจึงกลัวจนตัวสั่นรีบวิ่งหนีออกมาตั้งหลักก่อนแต่ก็เหมือนจะหนีเสือปะจระเข้ระหว่างที่เขากำลังกลับบ้านเขาเหลือบไปเห็นแสงไฟตอนแรกก็คงคิดว่ามีใครมาจุดไฟเล่นแต่จู่ๆมันก็ลอยขึ้นมาเองได้เขายิ่งหวาดผวาใหญ่เลยทีนี้ชายคนนี้ร้องเสียงดังอย่างว้าวุ่นก่อนที่คลิปจะจบลงไปดูๆแล้วเขาคงไม่กล้ามาเหยียบที่นี่ในตอนกลางคืนอีกแล้วนะครับ
Panas, Kang. Kang, panas, Kang. Astagfirullahaladzim, Kang.
ในคืนที่หิมะได้ปกคลุมไปทั่วทั้งเมืองหากไม่มีกิจจำเป็นอันควรจะทำผู้คนส่วนใหญ่ก็คงจะนอนอยู่ใต้ผ้าห่มสบายใจเฉิบยกเว้นแต่ชายในรถคันนี้ที่กำลังเดินทางออกไปทำธุระเขาขับรถของตนเองฝ่าพายุหิมะที่ตกสมทบมาตลอดทาง จนกระทั่งเขาได้พบเจออะไรบางสิ่งเข้าซึ่งดูเหมือนจะเป็นมนุษย์ที่กำลังยืนอยู่บนพื้นถนนแต่ก็คงไม่ใช่เพราะคนธรรมดาที่ไหนจะทนความหนาวเย็นของหิมะได้ขนาดนี้ อย่างไรก็ตามชายคนนี้ได้จอดรถดูเพราะไม่แน่ใจในสิ่งที่ตนเองกำลังเห็นแล้วจู่ๆหญิงสาวคนนั้นก็โผล่มาที่หน้ารถของเขาอย่างรวดเร็วผิวของมันซีดเซียวปากฉีกกว้างไปถึงแก้มตาดูขาวเผือกไปหมดเขาร้องตกใจและแหกปากก่อนจะเหยียบมิดไม้ไม่รออะไรแล้ว แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ